สวัสดีค่ะ มาเจอกันในคลิปนะคะ วันนี้น้องเนทมาด้วยงานผ้าชีฟองนะคะสำหรับใครที่ลองงานสีพื้นเข้าแล้วนะคะรอบอกจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด นะคะสำหรับใครที่ชอบงานผ้าชีฟองสีพื้นมีซับในอย่างดีแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ช่องทางการสั่งซื้ออยู่ตรงนี้จ้าเมมกันไว้ได้เลยนะคะสองช่องทางนะคะใน ไลน์ แอดหรือว่าโทรสั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมลายผ้าสีสัน pattern สวยๆกับงานชีฟองกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นแรกที่น้องเนสใส่นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นงานแบบแขนบอลลูนค่ะ เป็นงานปลายแขน smock นะคะ น่ารักมากสำหรับใครที่ไม่ชอบใส่แขนสั้นหรือว่าแขนยาวเกินไปนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ น้องเนสอกสามสิบสองนะคะ แล้วก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบสาม ใส่แล้วความยาวมันก็จะอยู่ประมาณสะโพกค่ะ อย่างที่แจ้งเลยมีซับในอย่างดีนะคะ ตัวตรงคอเป็นรุ่นคอกลมนะคะ มีเว้านิดๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นงานกระดุมนะคะ เดี๋ยวนะตัวที่น้องเนสใส่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าสีค่ะ มีห้าสีไปเลยจ้ะลูกค้าจ๋า อกไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้ว อกไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ในคลิปนี้จัดไปทั้งหมดเลยนะคะ สองร้อยเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ทุกแบบนะคะ ลูกค้าทุกไซส์ราคาเดียวคือ สองร้อยเก้า บาทนะ มีสีน้ำเงินค่ะ ต่อด้วยสีชมพู ตามด้วยสีขาวสีกรม และก็น้องเนสใส่ลูกค้า F มาได้เลยว่าสีฟ้าค่ะ งานไซส์เล็กก็ใส่ได้นะคะ ไปถึงสาวไซส์กลางไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ส่วนความยาวเสื้อนะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วครึ่งนะคะ เกือบถึง ยี่สิบหก นิ้วนะ ชอบสีไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู pattern ต่อไปกันเลยค่ะ รุ่นต่อมาตัวนี้ค่ะ บอกเลยว่าตรงแขนน่ารักมากลูกค้าเขาจะทำเป็นแบบแขนสลับเหมือนกลีบดอกไม้นะคะ ลูกค้าเหมือนแบบกลีบบัวกลีบกุหลาบนะคะ แล้วก็มีซับในทั้งตัวเหมือนกันเลยนะคะ อกไม่เกิน สี่สิบหก นิ้วค่ะน้องเนทอกแค่ สามสิบสอง นะคะ ใส่หน้าผ้า สี่สิบหก ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ มีสีมะนาวค่ะ ต่อด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะ เป็นออกเขียวมิ้นท์นะคะ สามสีด้วยกันใครชอบแคปหน้าจอดูรหัสตรงช่วงด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะ สามสีด้วยกันอกไม่เกิน สี่สิบหก ส่วนความยาวนะคะ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบหก นิ้วครึ่งนะคะ จัดกันไปได้เลย สามสีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานรอบอกตัวต่อไปน่ารักไม่แพ้กันเลย ต่อกันที่รุ่นนี้นะคะ รอบอกใหญ่สุดในคลิปนะคะ คือ สี่สิบแปด นิ้วเลยนะคะ นี่เลยจ้า แขนทำมาแบบงานตรงเป็นแบบระบายชันๆนะคะ ลูกค้าดูด้านข้างมันก็จะเป็นแบบเก๋อีกแบบนึง ดูตรงๆมันก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ อกไม่เกิน สี่สิบแปด นิ้วค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สามสีจ้า น้องเนสใส่อยู่นะคะ ลูกค้า ซี เอฟ มาได้เลยว่าเป็นสีเทานะคะ ที่น้องเนสใส่นะ เป็นสีเทา ต่อด้วยตรงนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็สีม่วงจ้า มีด้วยกันทั้งหมด สามสีนะคะ รุ่นนี้สาวไซส์ใหญ่ F ไปเลยนะคะ ไม่เกิน สี่สิบแปด นิ้ว ราคาเดียวคือ สองร้อยเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบสุดท้ายในคลิปค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆค่ะ ลูกค้าไปชมกันเลยค่ะ มากันต่อที่รุ่นสุดท้ายค่ะ เป็นยังไงบ้างลูกค้า นี่เลยน่ารักลูกค้าความน่ารักของเขาอยู่ที่ตรงช่วงโบนะคะ ตรงช่วงบ่าตัวนี้นะคะ ที่เขาทำเป็นแบบงานตัวแต่งนะคะ ด้านหลังก็พอมันวางมันก็จะเป็นแบบตัวโบไขว้พาดไปที่บ่านะคะ เป็นทรงแขนสั้นค่ะ แล้วก็มีซับในนะคะ อกไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ นี่เลยจ้ะ มีโทนสีเข้ม มีโทนสีหวานๆด้วยค่ะ ไม่ใส่จะเป็นสีกรมนะคะ อกไม่เกิน สี่สิบสี่ นะ ต่อด้วยตัวนี้ลูกค้า เอฟ มาว่าสีโอรสนะคะ บอกเลยว่าถ้าตัวนี้ใครชอบรีบจัดกันนะคะ ลูกค้าจ๋า ใส่สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ค่ะ แล้วก็สีเทานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีจ้า ชอบสีไหน เอฟ มาได้เลย สองร้อยเก้า บาทเท่านั้น รุ่นนี้อกไม่เกิน สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ วัดความยาวเสื้อให้อีกนะคะ ตัวนี้นะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะใครรับตัวนี้ก็แคปหน้าจอสั่งซื้อกันเข้ามาช่องทางการสั่งซื้ออยู่ตรงนี้ค่ะ ทักกันเข้ามาใน ไลน์ แอดนะคะ หรือว่าโทรสั่งมีอยู่ สอง ช่องทางเท่านั้นนะคะ ในการสั่งซื้อสินค้านะสำหรับใครที่ชอบตัวไหนอย่าลืมจดรหัสนะคะ ของสินค้าแต่ละรุ่นนะคะ สมมุติว่าถ้าลูกค้ารับตัวที่ตรงนี้ใส่สีนี้ไม่มีลูกค้าถามน้องแอดมินได้เลยว่าเหลือสีอะไรบ้างให้เขาเช็คให้นะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ